กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ววันนี้ก็ วันนี้ก็มาเล่นเลยมั่วซั่วนะตามมั่วๆอันนี้ก็ผมก็กดเข้ามามั่วๆอันนี้ผมไปฟาร์มมา โอ้ยเน็ตตามไม่ได้แล้วเต็มเน็ตตามไม่ได้แล้วโอ้ยเน็ตช้าเกินตามไม่ได้แล้วเน็ตเน็ตเน็ต เน็ต เอ้ยค้างค้างค้าง ค้างไปไม่ได้ เน็ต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  เน็ต ฮือฮือฮือ เน็ตหายอีก เน็ตเน็ตทำไมมันช้าขนาดนี้ โอ้ยแลกแลกแลกคนเยอะแลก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  แลก มอเตอร์ไซค์แง้นแง้น มอเตอร์ไซค์แง้นแง้น โอ้แลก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  เร็วหน่อยนึง โอ้ยแลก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  ออกเกมแล้ว ว้า เออค้างอีกมาค้างอะไรออกเกมต่อเนี่ย หาเกมกันนะครับ Brookhaven เอาสิ เอาสิ Brookhaven เออ ค้าง มา กลับด้านจอไม่เป็นครับกลับด้านจอไม่ได้ มองกลับด้านไปก่อนนะครับ มองกลับด้านไปก่อนนะครับเอียงเอา ใครดูโทรศัพท์ก็เอียงเอา ใครดูในคอมก็เอียงคอเอา ใครดูใน iPad จับ iPad แล้วก็นอน อืม เปลี่ยนท่าเดินเป็นท่ากระโดด เราลืมเปลี่ยนท่าเดิน นี่ นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่บ่ได้ โอ้ ไป อันนี้น่าจะเป็นฟานบ้าน บ้าน ส่วนอันนี้คือพ็อปเหรอ เหลือในบ้านอ๋อบ้านบ้านบ้านเอ้ยอันนั้นคืออะไรอ๋อนี่ไงอันนี้ โอ้ ขอดูหน่อยสิ โอ้ว้าว ว้าว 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 What do you เอ่ออันนี้ฮู้ robot robot เอามาทำ Squid Game ผู้คุม เอามาทำผู้คุม Squid Game ดีกว่า อีอีอีเอามาทำผู้คุม Squid Game ดีกว่า ป้ายเปะ เขียน วงกลม อีอีอีเอ้ย ปืนปืนปืน ขาดปืนแน่นอน นี่ปืน วางไว้ คามือเลย โอ้ มันน่าเกลียดมาก มันน่าเกลียดมาก ไปลบ ไปที่อื่นต่อ เอ้ยเอ้ยอะไรอะเปลี่ยนเขียนชื่อ หอ หอมอ หอมออาหมา ปออาปาเมฆป่าหมาป่า นี่สำหรับวันนี้ก็ bye bye ขี้เกียจเล่นแล้ว bye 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 ขี้เกียจเล่น bye bye.